สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแนวทางเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยสูตรให้การชัวร์ๆงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น สี่ สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรางวัลที่สามบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามและหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบอยากมาทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ ส่วนไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลัง โดยการนำสามรางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้ามาทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็นแปดคูณห้าค่ะ เท่ากับสี่สิบ หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ สามสิบสองคูณห้าสิบสามค่ะ เท่ากับหนึ่งหกเก้าหก และเก้าคูณสิบห้าเท่ากับหนึ่งสามห้าหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นหนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ หก และเก้าค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นหกบวกหกเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ สามบวกห้าเท่ากับแปด และเก้าบวกสี่ เท่ากับสิบสามใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ เลขเด็ดที่ได้จะได้เป็นศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สาม ห้า และศูนย์ สาม สี่ สี่ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสามรางวัลใหญ่ด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นคือหนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ แปด สาม และศูนย์ สาม สาม ห้าค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลยฟันเน้นๆในงวดที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็นสิบสามคูณสี่สิบห้าเท่ากับ ห้าแปดห้าค่ะ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ ยี่สิบคูณแปดสิบสามเท่ากับหนึ่งหกหกศูนย์ และสามคูณสามสิบห้าเท่ากับหนึ่งศูนย์ห้าหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นหนึ่ง หก ศูนย์ แปด และห้าค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นหกบวกศูนย์เท่ากับหก ห้าบวกห้าเท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าและหกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็นศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ ห้า สี่ และสี่ หก แปด ห้าค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างนะคะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย